แม่ตื่นหรือยัง แม่แอนตื่นหรือยัง จะเอะ แม่อยู่ไหนอ่ะแม่แม่ออกมาจากห้องหรือยัง อะไร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม <coughs> แม่ตื่นหรือยังแม่จะมาไหมเนี่ย แม่แอนจะมาคาเฟ่ไหม
ตื่นยัง
แม่เป่าผมอยู่
ผมไม่อ๋ออาบน้ำแล้ว
อาจจะใช่ตื่นไป อ๋อนั่นเด็กลุงวิทย์มาแล้ว แม่อยู่ไหนคะ
สวัสดีพ่อหรือยังอ่ะลูก
ดีค่ะโอ้ยยังหื่นสินหลายมันสิเห็นบลูทูธ
อู้นู
ชุดสวยจังเลยอ่ะ
เอาหมุนให้พ่อดูหน่อยหมุนให้พ่อก่อน
เดี๋ยวหนูไปถ่ายรูปเป็นโอ้โหเหมือนเจ้าหญิงเลย
เอาแล้วพี่พ่อพี่เพชรหมุน
ว้าว
หนูใส่ได้
ใครเมื่อคืนใครร้องเพลงอ่ะ น้องพลอยใครเป็นแดนเซอร์ พลอยโอเพชรเป็นแดนเซอร์เหรอหนูเป็นนักร้องเหรอ อันลุงเวียดเอาของจากห้อง ขึ้น เอ
อยู่ไหมเอาให้แน่นนะทีนะ
อย่างครับ
ฮะ
อย่าง
ต้องใช้ถ่านเหรอ
จุฬาเฮิร์บโอ
เราอันนี้ใส่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ซื้อถ่านให้
ป้าเขา เขาสิแลบรถของจุฬาเฮิร์บ ป้าเขาสิ
นี่ไงสวมเข้าไป
นี่แหล้วมาหล่อให้ข่อยเสียเงินนั่นแลบรถเองทำว่าบักลายมา
อ่ะอย่าเพิ่งเปิดพ่อจ๋าพ่อจ๋าอย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวเอาถ่านมาก่อนลูก
อืม
บอหูว่ามันต้องใส่ถ่านก็เลยเดี๋ยวแม่ซื้อเข้าไป
อยากไปอยู่จ้าอยากเห็นหลานหน่อยที่ไหนเฮียที่มหาสารคามครับหลายคนเนี่ยดูไลฟ์สดเนี่ยบางคนยังไม่รู้เลยว่าโรงแรมผมอยู่ที่ไหน
ไม่ใช่พี่พี่พี่ต้องสวมเข้าไปก่อนให้มันเป็นลม
อยู่ที่มหาสารคามนะครับมีโรงแรมมีร้านอาหารแล้วก็มีคาเฟ่ครับผม
พี่เคนพี่เคนสวมให้หน่อย
มีโรงแรมมีร้านอาหารมีคาเฟ่ช่วงเที่ยงเมื่อกี้ลูกค้าเยอะผมก็เลยไม่ไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่า เราก็ลูกค้ามาที่นี่เราก็จะให้ความเป็นส่วนตัวนะครับกับทุกๆโต๊ะทุกๆท่านเลยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้พอดีว่าง ลูกค้าจะมาอีกทีนึงก็ช่วงประมาณสี่โมง
มืดเท่าไหร่ไม่รู้
สี่โมงจนถึงสี่ทุ่มร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงจนถึงสี่ทุ่มนะครับก็จะมีชากาแฟ คาเฟ่ นะครับมีขนมด้วยนะครับ อาหาร ส่วนมื้อกลางวันก็จะเป็นอาหารจานเดียวนะครับนี้เย็นตาโฟผัดแห้งก็เป็น signature เช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็ ทะเลหวงไข่นะครับอันนี้จะเป็นจานเดียวนะครับผัดไทยต้มทะเลผัดไทยต้มยำทะเลอันนี้ก็จะเป็นจานเดียวเช่นเดียวกันนี่ก็จะเป็น signature ในช่วงภาคกลางวันนะครับส่วนตอนเย็นนะครับก็มีอาหารทุกเมนูเลยทั้งไทยแล้วก็ต่างชาตินะครับสเต็ก ครับ
จุ่มพอจุ่มปุ๊บ อย่างนี้เหรอ มันจะหกมันจะหกอันนี้มันจะหก
ชุดสวยชุดสวยมากเลยอ่ะ เมื่อคืนนี้ใครแบบร้องเพลงประกวดร้องเพลงกันเหรอ เปิดคอนเสิร์ตเหรอเมื่อคืนเนี่ย
พี่เขียนในรถหนูไม่มีค่ะ
เขาเอามาให้ตั้งแต่
หนูอยู่บ้านขอนแก่น
ตัวยังไม่สีอ่ะ
หนูอยู่บ้านค่ะ
ตอนนั้นยังใส่ไม่ได้ เดี๋ยวนี้จะรื้อของ
มันมันสิหลายมันหลายเลยชุดมูใหญ่ๆที่เขาพันไหนใส่
สวยมากอ่ะ
ฐานเข้ากับ
พี่พี่พลอยพี่พลอยอย่าอม
ไซส์อะไร
พี่พลอยอย่าอมพี่พลอยอย่าอม
มามานี่เก็บอันนี้ก่อนอันนี้เก็บอันนี้ก่อนมา
อรดีมากนะมอนี่ อ๋อ บอกแล้วเอากระเป๋าดำค่อยขึ้นรถมาน้ำหลดกระเป๋ายาแล้วก็เสื้อผ้าที่ใส่แล้ว
เอาคอยเอาขึ้นบ้างเหมือนเรา
เออ
อย่าอย่าอมลูกอย่าอมมันเป็นยาสระผม
อะไรอ่ะ
มันเป็นยา
ยาที่ทำฟอง
เอา อืม
เดี๋ยวให้พี่เชียนซื้อให้ไซส์ไซส์อะไร
ดู เด็กยู
หนูหนูยังไม่ไปถ่ายรูปให้พ่อเลยไปเป็นนางแบบให้พ่อหน่อยได้ไหมอ่ะ
ผ่านไปก็ซื้อก็ได้นะ
ถ่ายรูปอ่ะทั้ง
หนูเห็นพ่ออยู่ในตรงนี้เลย หนูเห็นพ่ออยู่ในข้างนอกเลย
ใช่ เออเห็นหนูเห็นพ่อเหรอเมื่อกี้
เห็นพ่อ พ่อถ่ายรูปนั่งไหน
เนี่ยพ่ออยากให้หนูไปถ่ายรูปตรงนั้นน่ะเห็นไหมตรงนางฟ้ายืนอยู่ตรงกลางน่ะ เป็นนางแบบให้พ่อหน่อยได้ไหมอ่ะ ได้ไหม
พ่ออะไรอยู่ตรงนู้น อะไรอยู่ตรงนี้
พ่อไลฟ์สดอยู่ไง
อืม อื
อืม
ม
อืม
อืม อืม
พ่อไลฟ์สดอยู่ สวัสดีพี่ๆเขาก่อนสวัสดีค่ะ อ่ามาบ่อยๆนะคะ
อะไร
บอกบอกพี่ๆมาบ่อยๆนะคะ
อะไรนะคะ
<laughs> เอา ฝาแฝดครับ มานี่มานี่
อืม
บ๊ายบายสวัสดีค่ะก่อนน้องพลอย <laughs> <laughs> โอ้ยเขิน เขินผู้บ่าวแล้ว
กลัวกลัว กลัว ให้พ่อมันหยิบ
เอ้าอุ้ยเกือบโดนนะ มามามาวิ่งวิ่งเร็วๆมันจะหนีบนะ
จริงมันดีกันหนีบนะ
เอาไปไอ้นะอาร์ตเอาโทรศัพท์ไปถ่ายนางแบบหน่อยไปถ่ายรูปที่สวนให้พ่อหน่อยเร็ว พ่อเอาโทรศัพท์มาเครื่องเดียวอ่ะ
อันนี้ทำยังไงนะ อันนี้ทำยังไงนะหมุนหมุนอ่ะ ใครทำเป็นเนาะ
มามาไปถ่ายรูป ให้พ่อโปรโมทร้านหน่อย ไปเลยไป action นะไปไปถ่ายรูปกับนางฟ้านะลูกนะ โอเคอ่าไปยืน action เดี๋ยวให้น้าอาร์ตเป็นช่างภาพให้นะครับ โอเค เอา action เลยนะ
เท้าสะเอวเท้าสะเอว
เอา action action หน่อย
ทางนี้ทางนี้
เอาเอาไปยืนด้วยกันลูกโอเค หันหน้ามาเลย อ่าวันนี้มีโอ้โห
เป็นนางแบบต้องมี
เอาทำแบบนี้ด้วยลูกทำแบบนี้ด้วย
มองกล้องลูกมองกล้อง
มองกล้องด้วยสิยิ้ม
มองกล้องยิ้ม อ่ะสองสองนิ้วโบกมือด้วยโบกมือด้วยนางงามโบกมือนะคะนางงามโบก
อากอด กอดกันกอดกันลูกกอดกันโอ้โหโอ้โหสวยมากเลยรูปนี้พ่อโอ้ยพ่ออยากมีกล้องมากเลย เอากอดกันกอดกันลูกกอดกัน
กอดกันกอดกัน เอ
โอ้โห
อหอมแก้มด้วยจุ๊บหนึ่งที
โอ้
จุ๊บเบาๆจุ๊บเบาๆ
เอาเตะกันเนี่ยอย่างลูกไปเดินเดินไปนู่นเดินไปนู่น
ลูกร้อนแล้วพ่อ
ขึ้นเวที
ลูกร้อน
อ่ะ
นี่เป็นยังไงรีวิว
โอเค เอามิดแกนนั่งลงถ่ายกับเพชรพลอยหน่อย อามิดแกนเข้ามานะครับวันนี้ โอ้มิดแกนก็มา ฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ใครที่แวะเวียนหรือมาใกล้เมืองมหาสารคามมากาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดขอนแก่นแวะมาทานข้าวที่มหาสารคามนะครับเรามีทั้งที่พักนะครับมีโรงแรมมีร้านอาหาร ร้านอาหารเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าครับคาเฟ่นะครับร้านอาหารเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มนะครับมีชากาแฟคาเฟ่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกอย่างอาหารไทยอิตาเลียนนะครับครบเลยแล้วก็มีสถานที่ดีๆให้ทุกคนเช็คอินถ่ายภาพเหมือนน้องเพชรน้องพลอยนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับก็แวะมา สักหน่อยนะฮะหลังจากหนึ่งเดือนเกือบเดือนเต็มๆที่ไม่ได้มา
อันคดีท่ายางออกจากเฮียนมามันแดดทำมาสุดเลยทากันแดดนะบอก
โอ้ย
จะบอกว่าจะทำกันแดด
นี่นี่นี่ อันนี้ลายผู้หญิง
อะไรก็รู้
นี่อันนี้ลายอะไรผู้หญิงเหมือนกันอันนี้ลายผู้หญิงก่อน อันนี้ Acne Studio กางเกงตัวสามหมื่นกว่าเห็นน้องแอนก็ มองอยู่แต่น้องแอนไม่ได้เองนี่นี่นี่ลาย
ขนิงทำคอนเทนต์หน่อยลูก
นี่อันนี้สวยนี่ผู้ชาย ผู้ชายคือ
โอ้ยมันจะคอหักของพ่อนั้นน่ะโอเคเอานี้แหละเอาต้นสนนี่แหละ
ร้านไหนที่เรา
ได้เลยมันจะได้ไม่หัก
เมนี้เลยกับพ่อ
อะไรอ่ะ อะไรลูก
ทิงเกอร์เบลบอกว่าทิงเกอร์เบลค่ะ
จะบอกว่า มัทฉะ มัทฉะที่นี่ number one ครับเบอร์หนึ่งของมหาสารคามเลยมัทฉะใกล้หมดหรือยังพี่โอที่เอามาใหม่อ่ะ มัทฉะผมสั่งมาจากฟุกุโอกะเลยนะครับสั่งตรงซื้อมาเป็นกิโล ไอเอิงส่งมาให้ถามอยู่เมื่อวานนี้ว่ามัทฉะ หมดหรือยัง
นี่ทำค่ะ
อะไรนะลูก
นี่ทำค่ะ
อันนี้อันนี้ไม่ได้ทำเลย
อานิ้งทำ
อันนี้ทำไม้ออกไปทำนี้ค่ะ
ขอโทษยัง
อืม
อันนี้ขอโทษค่ะ
อันนี้ทำผิดอันนี้ขอโทษ
บอกว่าอย่าฟ้องพ่อนะไม่ไม่ไม่อะไรจะทำถึงต่อ
อืม
นั่น
ได้ถามมาแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอามาจากไหนไปเก็บตรงนั้นค่ะเอามาจากไหนเอามาจากตรงไหน
เอาไปวางไหมลูก
มันเหมือนมันเหมือนทิงเกอร์เบลมันใหญ่ในตู้
ใช่ค่ะแต่ว่าหนูมาจากไหนคะ
เอามาจาก
หนูก็ต้องไปเก็บไว้ที่เดิมนะคะงั้นผ่านมาแล้วค่ะหนูไปเก็บไว้ที่เดิมค่ะ ถึงไหม
โอ้ยมาใส่คือแต่เนาะเกือบตอกแตกนี่เนาะ
คนพูดให้น้อง
แล้ว
คุณ
แล้วคอยนางบอกพี่โอ๊ตถึงดูเราอย่างนี้
ผู้หนึ่งมายอมใส่แบบว่าเก็บเลยเก็บเลยนะ แต่ว่าวันนั้นพลอยเอาอยู่บิ๊กซีเอาอยู่หยิบมาให้น้องด้วยนะ พอหยิบมาแล้วเอาให้น้องเพชรด้วยก็เลยแบบแต่น้องเพชรไม่ยอมใส่จริงๆอ่ะ เดินแบบให้พ่อดูก่อนเดินแบบ
ปะเราออกออกไปบ้านโนนสแบง ไปหาย่าปะ เออไปหาย่ากัน
เอาใส่รถเดี๋ยวไปเล่นบ้านย่าลูก
ขึ้นรถขึ้นรถไป
เดี๋ยวไปเล่นบ้านย่า
แม่เอารถคันไหนมานี่
รถอภัทโอ้ยังก่อน หุ่นใด ต้องแม่เลี้ยวเห็นอภัท อย่าไปเล่นบ้านบ้านบ้านย่าแก
ไปหาย่าไป มามา
ไปไปขึ้นรถกับน้าอาร์ตไปเดี๋ยวไปจุ่มน้ำที่นู่นไป
เอาทำทำน้ำอันนี้ให้ให้พี่แอนด้วยอันหนึ่ง
โอ้มันเป็นอะไรเนี่ยมันเป็นพัดลมในบอลเลย
อันนี้ไม่ใช่ของหนูอันนี้ไป
ไม่เอามัทฉะเอานี่แหละเอาเอาเหมือนกันเนี่ย
เออเป็นพัดลมนี่แหละ
อร่อย
ใช่แล้วเราจะหมุนไปลูกใหญ่เลยลูกไปไปเล่นบ้านบ้าน
วันนี้คุณแอนอยู่ที่กาชาดมหาสารคามครับอรดีแบนพี่น้องสารคามไปเที่ยวงานกาชาดเด้อมันแรงเด้อสำหรับพี่น้องอุดรหนองคายเดี๋ยวมาเจอกันกับใจเกินร้อยที่บ้านหนองหัวคูนะครับอำเภอบ้านผือจังหวัด อุดรธานีนะครับ ออกจากเมืองไปไม่ไกลครับก่อนถึงอำเภอบ้านผือ นะครับแล้วก็ฝากร้านไว้ด้วยนะครับอยากฝากหลายๆครั้งเลยใครที่มาแล้วนะครับมาที่ร้านอาหารเนี่ยอย่าลืม ช่วยทำรีวิวให้หน่อยนะครับถ่ายภาพสวยๆอัพในโซเชียลแล้วก็ทำคลิปทำอะไรได้เลยไม่จำกัดนะครับ
ช่วงเปิดไว้เหรอ ฟังปิดให้หน่อย ที่เด่นน้ำ
เอาคือไห่แล้วล่ะบัดนี้นะ
ไอ้หันมานิ่งบ่ไป ของหูสิใช้เสียงก่อน
เออ เดี๋ยวไว้ถามน้ำกัน ติดเต้าเพชรเต้าพลอยงอมแงมมาก มันหมันทั้งสองวงจ้าขอบคุณครับ